มาค่ะ ทานข้าวเย็นด้วยกัน ทอดหมู แล้วก็ต้มยำ ต้มยำซี่โครงกระดูกหมูอ่อน ซี่โครงกระดูกหมูอ่อน แล้วก็อันนี้ที่ทอดเสร็จแล้ว ครอบครัวนี้เขาไม่ชอบกินแห้งๆ เขาชอบกินแบบนี้ค่ะ
ในห้องพิจารณาทั้งวัน
ต้มกระดูกหมูอ่อนเสร็จแล้วค่ะ
ฟังทุกเรื่อง
เหลือต้มจืด
ฟังทุกเรื่องที่จะ
กำลังทำต้มจืดอยู่
การสืบ
หมูก็เสร็จแล้วค่ะ หมูทอดเสร็จแล้ว หมูทอดเสร็จแล้ว รอคนมาทานค่ะ รอคนมาทาน อาหารพร้อมเสิร์ฟค่ะ อืม รอแต่คนมาทาน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็ข้าวสวยค่ะ วันนี้กินข้าวสวย อืม ต้มจืดใส่ผักเยอะๆ ใส่แครอทเนี่ย ใส่ผักอะไรนะ ผักกาดห่อ ใส่ผักกาดห่อ ต้มกระดูก ต้มซี่โครงหมู อืม เสร็จแล้วค่ะ